เรื่องนี้ถึงนายกอนุทินก็คือเรื่องของเหตุปล้นทองที่สุไหงโกลกนะคะเป็นประเด็นโดยที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าหากว่าไปพบว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปมีเอี่ยวกับการปล้นทอง แล้วก็มีการกลางห้างดังสุไหงโกลกหกร้อยบาทเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วก็บอกไม่รู้ว่าทองนั้นยังอยู่ในไทยหรือไม่ให้ไปถามในพื้นที่ที่จะมีการแถลงความคืบหน้านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้กล่าวถึงความคืบหน้าคดีปล้นทองหกร้อยบาทที่ห้างสรรพสินค้าในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนายกรัฐมนตรีบอกว่าทางพื้นที่รายงานมาซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าไปช่วยเจ้าของร้านที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เมื่อถามย้ำว่าสรุปแล้วทองยังอยู่ในประเทศหรือไม่นายกบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดส่วนจะสามารถระบุกลุ่มผู้ก่อเหตุได้หรือไม่ นายกบอกว่าในเรื่องของรายละเอียดให้ฝ่ายที่รับผิดชอบในพื้นที่เป็นผู้แถลงเพื่อที่จะได้มีความชัดเจน พอถามถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นทองในครั้งนี้มีการตรวจสอบไปแล้วหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าหากตรวจสอบแล้วพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดก็จะต้องถูกดำเนินการซึ่งมีกฎเกณฑ์อยู่แล้วดูในร่างแถลงนโยบายรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาว่าในรัฐบาลนั้นหากเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตั้งใจกระทำผิดกฎหมายผิดระเบียบก็จะมีโทษสถานหนักถึงขั้นออกจากราชการไว้ก่อน พอถามถึงกรณีการก่อเหตุนั้นมีความถี่ขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้มีการกำชับอะไรแล้วหรือไม่นายกบอกมีการกำชับมาตลอดซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงและวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ติดตามสถานการณ์ส่วนเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ตนจะลงพื้นที่ไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่งและจะลงไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ด้วยก่อนที่จะย้ำว่าเดี๋ยวไปตรงโน้นก็บอกทำไมไม่ไปตรงนี้เดี๋ยวไปชายแดนก็บอกทำไมไม่ไปน้ำท่วมพอไปน้ำท่วมก็บอกว่าทำไมไม่ไปภาคใต้ก็วนลูปอยู่แบบนี้และวันศุกร์นี้จะไปตรวจดูน้ำท่วมที่ต้นทางก็แถวภาคกลางตอนบนแต่ไปแล้วต้องไปให้ได้เนื้อหามากที่สุดโดยมีการนัดฝ่ายความมั่นคงสอบต.ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกองทัพที่จะต้องมีการนัดหารือกัน ส่วนฝ่ายความมั่นคงมีการประเมินการก่อเหตุในช่วงนี้เป็นการต้อนรับรัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเราไม่ฟังเรื่องพวกนี้จะต้อนรับหรือไม่ต้อนรับแต่ต้องรับมือให้ได้และจะต้องมีมาตรการในเชิงรุกบ้างพอถามว่าเหตุการณ์มันมักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งและถูกจับตาถึงการแก้ไขปัญหาในฐานะกำกับดูแลหน่วยงานความมั่นคงนายกรัฐมนตรีพยักหน้ารับแล้วก็ตอบในลำคอว่าอืมแล้วก็ยิ้มให้ค่ะ